ค่ะพูดถึงสภาพสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ การศึกษาก็ไม่ใช่ว่าด้อยไปกว่าจังหวัดอื่นนะคะ จริงๆแล้วเด็กเด็กภาคใต้สามจังหวัดโดยเฉพาะสามจังหวัดนะคะ ขาดโอกาสการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดมองในสภาพทั่วๆไปแล้วข้างบนนู้นอาจจะมองว่าน่ากลัวไม่กล้าลงมา แต่จริงๆแล้วนักเรียนของเรานะคะต้องการสิ่งใหม่ๆอะไรที่ใหม่ๆอยากจะให้ ทางทางจังหวัดอื่นมองเห็นคุณค่าของนักเรียนมากกว่าสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ตอนนี้ค่ะ อยากให้โอกาสกับนักเรียนของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตามเข้าใจของเราไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะอาจารย์มันคืออะไร S คืออะไรอย่าตอบว่าวิทยาศาสตร์ ตอบว่าวิทยาศาสตร์มันคืออะไรฮะให้ความหมายมันนะฮะ S ก็คือวิทยาศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์ตามความเข้าใจของอาจารย์คืออะไรนะครับ T คืออะไรนะครับ T คือเทคโนโลยีนะครับอาจารย์เทคโนโลยีตกลงเทคโนโลยีในความหมายของเรามันคืออะไรนะครับ E Engineering วิศวกรรมเนี่ยมันคืออะไร และตัวสุดท้ายคณิตศาสตร์มันคืออะไร
สนุกมากค่ะ
ได้ความรู้ค่ะ
สองวันนี้สนุกมากค่ะ
สนุกมากค่ะ
เนื้อตรงนี้มันจะต้องแบบนี้แบบนี้
อบรมครั้งนี้สุดยอดค่ะ เยี่ยมค่ะ
ครับในส่วนของวันนี้มาอบรมมาอบรมเกี่ยวกับ STEM Education นะครับ ก็วันนี้ได้รับความรู้เกี่ยวกับ STEM Education มากมายนะฮะการอบรมวันนี้เนี่ยเป็นไปอย่างสนุกสนานนะฮะมีการลงมือปฏิบัติจริง คุณครูได้ได้ฝึกได้รับความรู้เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับ STEM Education นะฮะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทางอจทมากๆนะฮะที่มาให้ความรู้กับคุณครูในจังหวัดนราธิวาสซึ่งเป็นจังหวัดที่ มีปัญหาความมั่นคง แต่อจทก็ยังลงมาให้ความรู้กับพวกเรานะฮะก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการ เกี่ยวกับ STEM Education STEM การศึกษา ก็ความรู้ที่ได้มาวันนี้ ก็จะนำไปใช้กับเด็ก สู่ในห้องเรียนให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณท่าน คณะวิทยากร ที่มาให้ความรู้วันนี้ ท่านวิทยากรเป็นคนที่น่ารักเวลาให้ความรู้ในการอบรมครั้งนี้ เป็นกันเองมาก แล้วก็เป็นวิทยากรที่มีความรู้มากๆ เวลาผู้เข้ารับการอบรมอบรมแล้วจะมีความสุขแล้วก็สนุกสนานไปด้วยกันค่ะ ก็สุดท้าย ก็อยากจะให้ มีการอบรมแบบนี้ในอีกครั้งข้างหน้า ก็เอาเรื่องอื่น อย่างน้อยๆท่านครูที่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยังมียังไม่ได้รับรู้ความรู้ เกี่ยวกับเนื้อหาอื่นๆก็ยินดีนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทางบริษัทอักษรเจริญทัศน์นะคะที่ให้ความรู้นี้แก่ครูสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ขอขอบคุณค่ะ
สำหรับครูอาจารย์ผู้บริหารท่านใดสนใจสินค้าในเครือบริษัทอักษรเจริญทัศน์สามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อักษร ดอท คอม หรือสามารถติดต่อผมโดยตรงนายยันยงมะสุยูหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ผู้ประสานงานประจำจังหวัดนราธิวาสบริษัทอักษรเจริญทัศน์ขอขอบคุณครับ